โอเคครับ รอบบ่ายวันนี้ฮะ นะจะรีวิวนะฮะ เครื่องเสียง กึ่งสำเร็จรูปฮะ วันนี้ส่งไกลถึงจังหวัดสงขลาฮะ เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เครื่องเสียงกึ่งสำเร็จรูป All New d-max สองพันยี่สิบสาม ฮะ ส่งไกลอีกแล้ววันนี้ฮะ ในระบบมีอะไรกันบ้าง มาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ โอเค แผงหลังไปครับ หกหกสี่สี่ สีไอซ์บลูฮะ หุ้มหนังสีดำนะครับ ตัดด้วยสีเทาเข้มครับ นะฮะ power ในระบบ สาม ตัวฮะ อันนี้ต่อจริงจูนเสียงจริงๆนะฮะ สามารถไปถึงก็ใช้งานได้เลยฮะ power Cartier นะฮะ สีทองตัวนี้ฮะ ขับแผงหลังทั้งชุดฮะ หกหกสี่สี่ นะฮะ สำรองไฟด้วย เค เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฮะ power ตัวสีดำนะครับ ตัวนี้ฮะ พันห้าร้อยจุดหนึ่งฮะ ขับซับฮะ สิบนิ้วหนึ่งแปดศูนย์ฮะ นี่ฮะ ลูกค้าขอเป็นหนึ่งแปดศูนย์เลยฮะ จัดให้จัดให้ครับ มาดูต่อนะฮะ สิบนิ้วหนึ่งแปดศูนย์ลงในตู้ฟาด อาร์ จี บี นะครับ ไฟแบบเปลี่ยนสีได้ทั้งกระบะแอมและ ตู้นะฮะ เห็นไหมฮะ ทั้งตู้และกระบะแอมนะฮะ เปลี่ยนสีพร้อมกันนะครับ โอเค มาตามต่อที่แผงประตูหน้าขึ้นท่อนเล็กครับ สีดำนะฮะ ตัดด้วยสีเทาเข้มฮะ ดังจริง ดังจริงนะฮะ เบสก็ออกตึ๊บๆเลยนะฮะ อันนี้ผมต่อไปจูนไปเรียบร้อยนะฮะ แผงประตูก็ยังคงเป็น หกหกสี่สี่ สีไนท์บลูฮะ นี่ครับ เราต่อไปแบบนี้จูนเสียงไปแบบนี้ทุกคันนะครับอุปกรณ์เราให้ไปครบแบบนี้เลย นี่ฮะ นี่ฮะ มาดูกันหน่อยฮะ อุปกรณ์มีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำนะครับ ให้ฟังเพลงกันไปก่อนฮะ ตอนนี้เราเตรียมอะไรบ้างครับ นี่ฮะ เตรียมลังไม้นะครับ พร้อมกับเบาะด้วยนะฮะสำหรับคันนี้ลูกค้าสั่งเบาะนะฮะ เอาไปใส่เองหนึ่งลูกนะฮะ แล้วก็ใส่ในชุดนี้ดำเทาอีกหนึ่งลูกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในระบบมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะให้ช่างแนะนำในส่วนของอุปกรณ์ที่ส่งไปนะฮะ อ่า เบาเสียงครับช่าง ให้ช่างเบาเสียง เดี๋ยวเข้ามาแนะนำระบบกันหน่อยฮะ มาฮะ เดี๋ยวให้ช่างเข้ามาแนะนำนะครับ ของที่ให้ไปมีอะไรกันบ้างในชุดเอาไปติดตั้งเองนะครับ
มีตัวเป็นสัญญาณครับ
ตัวแปลงสัญญาณนะครับ แปลงจากเครื่องเล่นเดิมนะครับ
นี่ ครับ
เข้าตัวแปลงตัวนี้นะฮะ แล้วจากตัวนี้เข้าสายสัญญาณเส้นนี้
เส้นนี้ครับหนึ่งเมตรครับเข้า preamp ครับ
ไปเข้า preamp เจ็ด band นะครับเป็น preamp จาก
ครับ
วาย เอส เค เจ็ดแปดเก้า นะฮะ ส่วนสายสัญญาณ ใต้เบาะฮะ
จะมีสี่
ใต้เบาะฮะ
อันนี้ได้เบาะสองเมตรครับ
อ่า เพื่อเข้านี่ฮะ
preamp กับ power ตัวนี้ครับ
power นะฮะ ตัวสี่ channel เพื่อขับแผงประตูซ้ายและขวานะครับ
ตูซ้ายขวา
power กาเทีย สี่หกศูนย์ นะฮะ ส่วนสองเส้นนี้เป็นกี่เมตรครับ
เป็นสี่เมตรครับ จะเข้าแผงหลังสองตัวครับ
สี่เมตรเข้าแผงหลังนะครับ ตัวสีทองนะครับ แล้วก็ตัวสีดำนะครับ มาต่อครับ แผ่น damp นะครับ อันนี้ฮะ
แผ่นแดมพื้นกับแดมแผงหลังครับ
damp โอเค damp พื้นกับ damp แผงหลังครับ
แล้วจะมีสายดินทำไปให้แล้วครับ
สายดินนะครับ ทั้งหมดสามเส้นนะครับ
ครับสามเส้นครับ มีสายรีโมทครับ
อ่า power สามตัวนะครับ ก็สามเส้นฮะ
แล้วก็มีสวิตช์ครับ
สายรีโมทและสวิตช์ปิดเปิดไฟและสวิตช์ปิดเปิดรีโมทฮะ
ครับ แล้วก็มีชุดสายแบตแผงหลังแปดมิลครับ
กี่มิลฮะ
แผงหลังกับใต้เบาะครับ
อ่า แผงหลังใต้เบาะแปดมิล ทั้งหมดกี่เมตรครับ
ตัวนี้เหรอครับ อยู่ที่แปดเมตรครับ
ให้ไปแปดเมตรนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
อันนี้สายสิบหกมิลสาย sub bass ครับ
สิบหกมิลสาย sub ครับเป้งๆแบบนี้เลยนะฮะ
ครับผม
ใหญ่โตจริงๆฮะ
อันนี้เป็นสายลำโพงเสียงกลางประตูซ้ายขวาครับ
โอเคนะครับ ให้ไปครบคัน มีบลูทูธหลังปีด้วยไหมครับ
ในเส้นนี้ไม่มีครับ
อ่า อันนี้ผมต่อบลูทูธหลังปีให้ดูนะฮะ แบบนี้ฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวทำการตอกลังนะครับ พร้อมส่งนะครับ เอฟ ซี สงขลานะครับ รอติดตั้งได้เลยนะครับ สวยงามอีกแล้ว อีกหนึ่งลำ อีกหนึ่งลำครับ ที่อยากนำเสนอฮะ ใครที่อยู่ไกลส่งไปติดตั้งได้นะครับ ไม่ต้องมาก็ตั้งได้เหมือนกันครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี สงขลาครับ ตอนนี้มีจองคิว เอฟ ซี จังหวัดตรังมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ รุ่นเดียวกันเลย เดี๋ยวรอชมรอบหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปตอกลังนะครับ เพื่อทำการส่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมาชมกันว่างานตอกลังเป็นยังไงหลังจากที่ตอกลังแล้วนะครับ โอเค นะลาไปก่อนครับคลิปนี้ สวัสดีครับ